สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้เรามาในธีมอะไรเอ่ยทักทายแฟน
ห้าสิบสี่ ปี Channel three Miracle ค่ะ
ๆค่ะเอ่อเขาเรียกอะไรรับบทบาทอะไรครับวันนี้
รับบทบาท
ร้องเพลงเรื่องมหัศจรรย์ค่ะ
ใช่
ของพวกเราก็คืออยู่
ก็ก็ไปร้องเพลงรวมกัน
ใช่เป็น opening show ค่ะ
ใช่
ก็จะเป็นร้องเพลงอะไรนะ
เรื่องมหัศจรรย์
มหัศจร รย์กับกับ
เป็นไง
เกี่ยวกันไหม
เกี่ยวกันไหมค่ะ
โชว์วันนี้เป็นไงบ้างคะแบบความร้อนก็สู้เนาะ
โอ้โห
สู้ตายอ่ะ
ร้อนขึ้นทุกปีเนาะเอาจริงๆร้อนขึ้นใช่
กี่ปีกี่ปีก็ไม่ชินกัน
แล้วปีนี้ก็คือเราไปนั่งร่วมบนสแตนกับแฟนค่ลับค่ะ
ใช
ก็เป็นแบบเซอร์ไพรส์เล็กๆ ตอนเปิดโชว์ค่ะ
ใช
ว่าแบบโอเคเราไปนั่งอยู่รวมกับตรงสแตนกับแฟนคลับ
่
ก็ถือว่าเป็นโชว์ที่แบบได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับ่ด้วย
ใช ก็ได้ใกล้ชิดกัน
แมทแมทล่ะคะแมทก็สู้ตายเนาะ
สู้ตายมากเลยค่ะตอนเนี้ย
พัดสู้ตายนะตอนเนี้ย
แล้วเขาไม่สบายด้วยไม่สบายมาสามวันแล้ว
ใช่ใช่อาจจะอ่อมนิดนึงเพราะว่าไม่สบายค่ะ แล้วก็นั่งสู้แดดเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับแฟนคลับดูซิว่าเอ๊ะเอาคืนเนี่ยมันเป็นยังไงการที่ต้องนั่งอย่างนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆพอเราไปนั่งตรงนั้นเราเข้าใจเลยว่านับถือใจแฟนคลับทุกคนมากๆเลยค่ะ
จริงจริง
ค่ะเป็นไงคะปีนี้ความยิ่งใหญ่ ห้าสิบสี่ ปี Miracle ก็เลยสมคอนเซ็ปต์แม้ Miracle
ก็เนี่ยก็ชุดเราก็เนี่ย miracle ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็มีหลายโชว์นะคะวันนี้
ใช่วันนี้
เดี๋ยวมี half time show อีก แล้วก็มีโชว์จากเอ่อจุฑาเทพ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งแต่ละโชว์ก็คือแบบว่ามีความน่าสนใจแล้วก็มีความน่าตื่นเต้นในแต่ละโชว์ของเราเนี่ยเบาๆเนาะแบบร้องเพลงเต้นเบาๆแต่รอดู
ใช่
half time นะคะ เต้นกันแบบว่าอืม
ยับ
หลังหลังจากนี้ทำบทบาทอะไรคะรับหน้าที่อะไรบ้างเอ่ยกองเชียร์หรือว่าไงเอ่ย
แล้วเราก็จะเป็นกองเชียร์
ใช่แล้วก็จะต้อง
เช่นเคยไฮไลท์ของเราก็ฟุตบอลจากสองทีมปีนี้เป็นสีฟ้ากับสีพีชค่ะ ก็เลือกกันได้เลย
ค่ะเชียร์ทีมสีอะไรคะเนี่ย
เราเล็งอยู่อะไร
เชียร์ทีมเชียร์นาละกันค่ะ
แล้วคิดว่าไงนะ
เราเชียร์ทั้งคู่เราเชียร์ทั้งคู่นะ
เชียร์ทั้งคู่เชียร์ทั้งคู่ใช่เพราะว่า
ใช่เพราะเพื่อนเราก็อยู่หมด
แบบเพื่อนๆเราก็อยู่เต็มทั้งสองทีม
ใช่
ท้ายที่สุดขอบคุณแฟนๆหน่อย ห้าสิบสี่ ปีรวมที่ดูทางบ้านด้วยเนาะแล้วก็แบบคนที่มาเชียร์วันนี้มันแบบก็ยาวมันแบบถึงสองทุ่มเลย
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆช่องสามทุกคนนะคะ ที่รักช่องสามมายาวนานถึง ห้าสิบสี่ ปีนะคะ ก็ขอให้รักแล้วก็สนับสนุนพวกเราแล้วก็ช่องสามแบบนี้ไปตลอดไปเลยนะคะ
เอามาได้ปะ ค่ะแล้วก็วันนี้แดดร้อนมากๆนะคะเมื่อกี้เราก็ลองไปนั่งบนสแตนดูแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะที่มาแบบนั่งรอชมรอเจอพวกเราตั้งแต่แบบบ่ายโมงเนาะตั้งแต่บ่ายโมงค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ จากใจที่ support ช่อง สาม มาโดยตลอดก็ฝากติดตามช่อง สาม ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ